สวัสดีกับผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปแบบเร็วๆกันเลยนะคะ พักจีฮูรับบทเป็นนัมอุนโจอายุ สิบแปด ปี เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน คศสองพันสาม นี่ค่ะ ยุนชานยองรับบทเป็นซองซานอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน คศสองพันหนึ่ง พัคโซโลมอนรับบทเป็นซูฮยอกอายุ ยี่สิบสาม ปี เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โจฮีฮยอน รับบทเป็นชเวนัมรา อายุ ยี่สิบสอง ปี เกิดเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อียูมีรับบทเป็นนายอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ลิมแจฮยอกรับบทเป็นแดซู อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิเกิดพฤศเจ็ด พฤษภาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คิมโบยุนอายุ เอ้ย รับบทเป็นฮโยระยอง อายุ ยี่สิบ ปี เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม คศสองพันหนึ่ง ฮาซึงรี รับบทเป็นจางฮาริ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เกิดเมื่อวันที่ เก้า มกราคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จินโฮมิน รับบทเป็นจางมินแจ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน คศสองพัน ลีอึนแซม รับบทเป็นพัคมีจิน อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เกิดเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และคนสุดท้ายนะคะ ซงซันยอน รับบทเป็นจางอูจิน อายุ สิบเก้า ปี เกิดเมื่อวันที่ สอง เมษายน คศสองพันสอง สำหรับคลิปในวันนี้เราก็มาเล่านักแสดงในเรื่องมัธยมซอมบี้ให้กับเพื่อน เราก็มาเล่าเกี่ยวกับนักแสดงในมัธยมซอมบี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ